ในการแต่งกายของหญิงสาวชาวภูไทย สิ่งสำคัญมากอีกสิ่งคือแพรคาดผ้า ที่เรียกในภาษาภูไทยว่าผ้าแพรมน ซึ่งทอใช้คู่กับผ้าแพรวา จึงมีความละเอียด ประณีต หลากสีสันและลวดลาย เช่นเดียวกับผ้าแพรวา ผ้าแพรมนทอด้วยไหม มีขนาดเล็กรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลายนาค ลายหงส์ ลายสิงห์ และลายดอกไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล ใช้พันมัดมวยผมในโอกาสสำคัญที่ต้องแต่งตัวครบครันแบบชาวภูไทย ด้วยหญิงสาวชาวภูไทยจะไว้ผมยาว การใช้ผ้าคาดผมทำให้เก็บไรผมให้เรียบร้อยงดงาม นอกจากนี้จะใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าหรือใช้คลุมศีรษะกันแดด จากการศึกษาพบว่ามีเพียงชาวภูไทยเท่านั้นที่ใช้ผ้าแพรมน จึงทำให้ผ้าแพรมนเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของสาวชาวภูไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย